ฝนตกแล้วจ้า ฝนแรกของปีจ้าพี่น้อง ฝนแรกของปี รถไปล้างมาใหม่ๆค่ะ สภาพนี้ล่ะ รถเพิ่งล้างมาเด้อจ้ะ ฝนตกห่ำดอกบักม่วงพี่น้อง ผักงามเลยฝนตก ตกห่ำค่ะ ตั้งขาตั้งกล้องแป๊บนึงนะจ๊ะพี่น้อง ผักงามค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นนั่นผักกาดเนาะค่ะ อยู่โฟมฝั่งนู้นจะเป็นนั่นผักไฮโดรโปนิกเนาะจ้ะ ที่เฮาปลูกใส่โฟมเนาะ ต้นอันนี้แม่โจ้ ต้นเศรษฐีค่ะ งามเนาะพี่น้อง ต้นเศรษฐี ได้น้ำฝนแล้วชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ พี่น้อง ต้นเศรษฐีนะคะ หลายท่านจะจำได้เนาะค่ะ ช่วงแม่โจ้ไลฟ์สด <laughs> ต้นเศรษฐีก็ยังอยู่นะคะ <laughs> ลุงศักดิ์แม่ไก่นี่สิจำได้ดีเนาะค่ะ แม่โจ้ไลฟ์สดนี่ ต้นเศรษฐีเนาะ ต้นมะนาวค่ะ หัวหน่วย หน่วยสามหน่วยสี่หน่วย ฝนตกห้ำดอกบักม่วงพี่น้องจ้า เดี๋ยวฝนเซาแล้วแม่โจ้จะพาไปเบิ่งผักเนาะจ้ะเนาะ ผักงามๆ เลย บรรยากาศหลังฝนตก ผักสวยงาม ผักได้น้ำเนาะจ้ะเนาะ ได้น้ำจากน้ำฝนเนาะค่ะ <coughs> ฝนแรกของปีเลย มะนาว มะนาวโตงเตง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งผักกันเนาะค่ะ พี่น้องจ้า บรรยากาศหลังฝนตกจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ ผักกาดกำลังงามเนาะจ้ะเนาะ ตอนนั้นที่แม่โจ้ลงคลิปช็อตไปเนาะค่ะเนาะ ก็แยก แยกนะคะ ป้ารวยเพิ่นเหลือไว้บ่กี่ต้น อันนี้ก็คือแยกแล้วเนาะ แยกแล้วค่ะ ใหญ่มาเฮาก็จะบ่ได้แย่งอาหารกันเนาะจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ด้วย อันนี้นำเนาะค่ะ พอได้อยู่ได้กินจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาปลูก อันนี้ต้นมะนาว มะนาว มีลูกอยู่จ้ะ สามลูก มีดอกด้วยนะพี่น้อง แต่ว่าดอกหล่นแหมจ้ะ บ่จับ แล้วก็อีกลูกหนึ่ง นี่เพีย มีหลายลูกอยู่จ้าพี่น้อง นี่ง่าสิหักแล้วมันหนัก <laughs> พ่อรวยเพิ่นมัดไว้ นี่ค่ะ บรรยากาศหลังฝนตก อันนี้ผงชูรสจ้าพี่น้อง เอิ้นอิหยัง ต้นไชยา ผักไชยาหรือผักผงชูรสเนาะ ไปค่ะ เราจะไปเบิ่งผักอันที่เราปลูกอันแบบออร์แกนิกเนาะค่ะเนาะ แบบไฮโดรโปนิก ผักไร้ดินเนาะจ้ะ อันนี้ผักในดินจ้ะ ผักในดิน บัดนี้เราสิไปเบิ่งอันผักไร้ดินจ้า ที่นี่เนาะพี่น้อง ผักกาดกับผักกาดคือกันเด้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่โจ้พาย่างไปเด้อ คันมีรถก็ขอโทษขออภัยจ้ะ เพราะว่าติดถนนฝั่งนี้เนาะ บรรยากาศหลังฝนตกเนาะค่ะ หลังจากที่เฮาเบิ่งฝนแล้วเนาะ ฝนตก ฝนตกแล้วก็จะมาดูผักชุ่มฉ่ำจ้าพี่น้อง นี่ก็ผักชนิดเดียวกันเนาะค่ะ ที่เมื่อกี้นี่แม่โจ้พาเบิ่ง นี่ใหญ่เติบแล้ว ด้านล่างจะเป็นปุ๋ยน้ำเนาะค่ะเนาะ บ่กล้ายกสูง เดี๋ยวรากเขาจะอยู่ใต้น้ำเนาะพี่น้อง จะเป็นแบบนี้เด้อจ้ะ นี่ เราก็เอาหน้านี่เนาะ แบบนี้เนาะค่ะเนาะ ด้านล่างก็จะเป็นปุ๋ยนะคะ อันนี้โฟมเนาะ ที่ข้างต้นแม่โจ้ได้พาพี่พาน้องเบิ่งคลิปไปเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้าพี่น้อง ก็เลยพามาชมผักหมี่สี่ใบเนาะพี่น้อง ที่แม่โจ้ได้ปลูกเนาะค่ะ ครอบครัวของแม่โจ้ ครอบครัวเล็กๆ ได้ปลูกผักกินเนาะค่ะ พ่อรวยเนาะค่ะ เพิ่นมือเย็นพี่น้อง เพิ่นปลูกหยังก็งาม พ่อรวย แม่โจ้ น้องฟ้าใสเนาะค่ะ ผักกาดพี่น้อง ถ้าเบิ่งเพิ่นสิห่อบ่ <laughs> ชมแล้วก็ดีต่อใจนะคะ น้องกรณ์ต้องลองทำแบบนี้บ้างเด้อ น้องกรณ์ ปลูกดินแล้วก็ลองปลูกน้ำเบิ่ง <laughs> เพราะว่าน้องกรณ์นี่เก่งเนาะค่ะเนาะ การปลูกผักปลูกหมี่เนาะ เฮาเบิ่งผักเพิ่นเฮาก็สะออนเด้จ้า ก็เลยมาเบิ่งผักแม่โจ้บ้างเนาะน้องกรณ์เนาะ นี่เด้ นี่ โดยภาพรวมก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ กำลังโตเลย อันนี้เพิ่งปลูกจ้า พ่อรวยลาวเฮ็ดบ่ทันแล้วเนาะค่ะ นี่ล่ะ นี่ สภาพปลูกตอนแรกก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ พ่อรวยยังทำไม่เสร็จ ก็จะประมาณนี้ค่ะ คันเฮาเฮ็ดถี่กันหลายเวลานั้นเขาก็แย่งอาหารกันเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้พ่อรวยเพิ่นก็เฮ็ดไว้เนาะค่ะ เฮ็ดไว้ เดี๋ยวเพิ่นจะมาเฮ็ดอีกเนาะ ช่วงวันหยุดนี่แหละเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่โจ้ก็จะเฮ็ดคลิปสู่เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้ะ เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นฝนแรกของปีเนาะค่ะ แม่โจ้ก็เลยอัปเดตสู่เบิ่งเนาะพี่น้อง ลาวเอาอันเชือกมัดไว้แม่จ้ะ <laughs> เพราะว่ามันหนักน้ำเนาะ ข้างล่าง ข้างล่างโฟมนี่ก็จะเป็นน้ำเนาะค่ะเนาะ พ่อรวยลาวก็เลยเอาผ้ามัดไว้เนาะจ้ะพี่น้อง ย้านมันโสด ย้านมัน นี่หนักเด้ค่ะ นี่ประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ ยางที่ว่าเฮาไปเปลี่ยนล้อมาเนาะพี่น้อง นี่ก็มีประโยชน์เนาะ นี่ก็จะเป็นโฟมเราเนาะค่ะ เฮาก็เอามาเทิร์นเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดหม่องปลูกผักเฮาล่ะเนาะจ้ะเนาะ ก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ แม่โจ้ว่าก็โอเคอยู่เด้ เป็นไอเดียของเราล่ะเนาะจ้ะ พ่อรวย โอ้ย สะออน ไปพี่น้องเฮามาเบิ่งอันนี่ผักกระถินจ้ะ ต้นมันหักก็เลยหั่นมันลง พอหั่นมันลงมันก็เลยกำลังแตก อันนี้พ่อรวยเพิ่นใส่ปุ๋ยเนาะจ้ะ เป็นตะไคร้ ของอันแม่โจ้บ่งามคือของน้องกรดอกจ้ะ เพราะว่าเพิ่งปลูกยังบ่ถึงปีเนาะ ตะไคร้อันนี้ พ่อรวยลาวเอาอันฝุ่นแม่น้องกร เอาฝุ่นบ้านเฮาใส่ ฝุ่นอันมูลขี้งัวบ้านเฮาอะเนาะ กับดินที่ซื้อมาใหม่เอามาพรวนใส่กันเนาะ ชะอมจ้ะ ชะอมก็กำลังตัดใหม่เนาะ เพราะว่าให้เพิ่นแตกนะ กำลังแตก อันนี้ก็ผักชูรสเนาะจ้ะ ผักผงชูรส ฮังมดแดง ก่อนเอาฮังมดแดงก่อน <laughs> เอาอัน บ่รู้ว่ามันมีบ่เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่งฟ้าใหม่ฝนใหม่เนาะ ถ้าเกิดมีก็ โอ้ย ก้อยแซ่บพู้นแหล้ว ไข่มดแดงเนาะจ้ะ <laughs> อันนี้ก็ชะอมละจ้านี่ เพิ่นกำลังแตกเนาะ ต้นใหญ่เพิ่นหั่นลงแล้ว เพราะว่าย้านแย่งอาหารกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ชะอม เพิ่งจะได้ฝนใหม่นี่ล่ะจ้ะ เบิ่งพี่น้อง ป๊าด ต้นบักฮุ่ง <laughs> ให้แม่โจ้หัวซะเถอะ อันนี้ก็พ่อรวยอีกเนาะจ้ะ ลาวว่าแม่โจ้หว่านไว้พะนะ ว่ามัน ลาวเลยบ่หลก เสียดายพะนะ มันเป็นอันบักฮุ่งพันธุ์ฮอลแลนด์ติ คล้ายๆว่าเพื่อนเพิ่นเอามาให้แม่จ้า บัดนี้แม่โจ้ก็ว่ามันกรอบมันแซ่บแหม หน่วยยาวๆเด้จ้ะ หน่วยใหญ่ๆ ว่ากรอบแซ่บก็เลยพากันหว่านไว้เล่นๆน่ะนะจ้ะ บัดนี้ก็แตกหลายเลยต้นบักฮุ่ง เอาไปให้น้องกร ใส่จรวดไปน้องกรเอาไปปลูกเด้อบักหุ่งเจ้า <laughs> การเกษตรนี่ต้องเว้ากับน้องกรเนาะค่ะ เรื่องอาหารนี่ก็ต้องแม่หอม แม่ไก่ แม่เดือนเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เรื่องอาหารนี่ก็ต้องแม่หอม แม่ไก่ แม่เดือนเนาะจ้ะ การเกษตร แล้วก็เรื่องน้องหมานี่ต้องน้องกรเนาะ น้องกรเนาะ <laughs> อันนี้ก็ผักชีเนาะจ้ะ แนมเห็นอยู่นี่เนาะ ผักชี มีสองชีเด้อจ้ะ อยู่นำกัน <laughs> อันนี้ก็เป็นผักชีบ้านเฮาแหละเนาะจ้ะ อันใบแหลมๆนี่ก็เป็นผักชี ผักชีไทยเนาะ ผักชีจีนแหมบ้านเฮาเอิ้นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นผักชีฝรั่งเด้เนี่ย อันพ่อน้องเนตรเพิ่นเอาให้เนาะจ้ะ อันบ่รู้สิจั่งใด พ่อรวย เดี๋ยวแม่โจ้หันกล้องใหม่ก่อน พ่อรวยเพิ่นเลยลองปลูกเนาะค่ะเนาะ ทีแรกพ่อน้องเนตรเอามาให้ต้นน้อยๆหนึ่งเลยจ้ะ เพิ่นเลยแตก ก็เลยลองปลูกเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮาบ่เคยลอง ก็เลยลองปลูกดูเนาะค่ะ บรรยากาศหลังฝนตกเนาะค่ะพี่น้อง มีฮอดมะกรูดเนาะค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งมะกรูด มะกรูดซื้อมาจากงานเกษตรเนาะค่ะ พอได้เก็บกินจ้ะ ไปเบิ่งใบมะกรูดเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ มะกรูดกำลังป่ง พอได้เก็บกิน นี่ค่ะ ก็ใส่กระถางนี่ล่ะเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นส้มจี๊ด ส้มจี๊ดก็อยู่ข้างกัน เพิ่นแย่งอาหาร ดู มีฮอดแมงบ้งก่อนเอ้ย นี่ใบมะกรูดแม่โจ้ก่อน แมงบ้งกัดใบเบิด <laughs> อันนี้ก็ข่าเนาะจ้ะ อันนี้ก็ข่า พุ้นน่ะ ถืกฝนพี่น้อง กำลังเขียวงามเลยเนาะจ้ะ นี่ต้นข่า ต้นข่าตะไคร้อยู่ด้วยกันเนาะจ้ะ เขียวดีอยู่พี่น้อง ป่งใหม่อีกแล้ว ตะไคร้ก็งามเด้จ้ะ นี่ก็ข่าคือกันค่ะ นี่ก็ข่าเนาะ ไปแม่โจ้พาไปเบิ่งมะม่วงนะคะ มะม่วงกำลังแตก ฝนฮำดอกบักม่วงเนาะจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามีหน่วยบ่ค่ะเนาะ ไปเบิ่งมะม่วงกัน เนี่ยพี่น้อง เห็นแล้วหน่วยหนึ่งนี่จ้า เนี่ย มะม่วง มะม่วง ฝนฮำดอกมะม่วง ด้านในก็มีค่ะ ไปดูด้านในกัน ค่ะพี่น้องนี่ ดกอยู่ นี่ค่ะ อู้ ดก พี่น้องจ้า ดก นี่ค่ะ มุมมะม่วงประจำแม่โจ้เนาะ นอนเปลแขวนเปลอยู่นี่เนาะ <laughs> ค่ะ ดอกเต็มอยู่ นั่นพวงหนึ่ง นี่ค่ะ อุ้ย สะออน ฝนฮำดอกมะม่วง อันนี้เป็นด้านในเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปออกไปเบิ่งด้านนอก ด้านนอกแนมเข้ามาก็มีแต่ดอกเด้อจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อู้ สะออนมะม่วงพี่น้อง มะม่วงเปรี้ยวนะจ้าเนี่ยจ้า นี่ค่ะ นี่เฮาหันกล้องมาจากด้าน ออกมาด้านนอกแล้วเนาะค่ะเนาะ ที่ประจำที่แม่โจ้ไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะ พี่ๆน้องๆที่รู้จักกับแม่โจ้เป็นปีนี่ก็จะรู้เนาะค่ะ ช่วงไลฟ์สดก็มาแต่ฮ่มบักม่วงแหละเนาะจ้ะ ด้านนี้ยังบ่เห็นหน่วยค่ะ เห็นแต่ด้านในเนาะ นี่ค่ะ ดอกดกอยู่จ้ะ แล้วก็มีหน่วยหนึ่งอยู่ด้านในนั่นเนาะค่ะ แล้วก็ <laughs> เป็นพวงใหญ่อยู่หั่นเนาะ นี่ค่ะ ดอกดกดกค่ะพี่น้อง คันจั่งใดสิอัปเดตเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปสู่เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้อง กกใหญ่อยู่เด้ค่ะ กกสูง โอ้ ต้นสูง นี่ค่ะ หม่องผูกเปลประจำเนาะค่ะเนาะ <laughs> แม่โจ้ก็สิปิดคลิปเนาะค่ะ เดี๋ยวพาไปปิดคลิปไอ้ผักกาดเฮาเนาะจ้ะเนาะ ผักปลูกในน้ำไฮโดรโปนิกของเฮาเนาะจ้า ค่ะ พี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า ที่เข้ามาเบิ่งบรรยากาศ ฝนตกค่ะ ฝนแรกของปีเนาะจ้าพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศผักหมี่สี่ใบที่แม่โจ้ได้ปลูกไว้กินเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้กินค่ะ สวนครัวเล็กๆ พอได้กินได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีผักปลูกดิน แล้วก็ผักปลูกในน้ำ เป็นผักไฮโดรโปนิกเนาะจ้าพี่น้อง ถ้าผักใหญ่จั่งใด ปลูกใหม่จั่งใด เดี๋ยวก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องบางท่านอาจจะอยากปลูกเนาะค่ะเนาะ ลองเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวไอ้ในพียูทูบเพิ่นก็มีเนาะค่ะ เฮาก็ค้นเข้าไปเนาะ ปลูกผักไฮโดรโปนิกอิหยังก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อาจจะน้ำลายแตกเนาะค่ะ เห็นบักม่วงน้อย <laughs> ฝนฮ่ำดอกบักม่วง ขอบคุณหลายๆจ้า ที่เข้ามารับชม มาเบิ่งฝนตกฝนแรกของปีนำแม่โจ้ มาเบิ่งผักเบิ่งหมี่ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า คลิปนี้จะขอปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้อง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่าน มีความสุขมากๆ เฮงๆ รวยๆ นะคะ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย